สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ วันนี้แดดจัดมากนะครับ หลังจากที่เกิด มีพายุนะครับคาจิกินะครับ ที่พัดมานะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวียดนามแล้วนะครับ ใน กรมอุตุวิทยา ได้รายงานว่านะครับ พายุน่าจะถึงในวัน 25 ก็คือในช่วงเย็นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฤดูฝนนะครับ ที่ อาจจะเกิดภาวะน้ำท่วมได้นะครับ เชียงใหม่ก็เตรียมรับมือ นะครับ แต่ว่าด้วยที่ ฤดูฝนนะครับ นี่เลยนะครับ โอ๊ตก็จะมาคลิปนี้นะครับ โอ๊ตจะมาขยายพันธุ์ต้นกระบองเพชร อีกแล้วนะครับ ก็ต้นนี้นะครับ กระบองเพชรสายพันธุ์นี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ตอนแรก หลานโอ๊ตเคยเปิดร้านกาแฟนะครับ ก็มอบให้เป็นของขวัญ แล้วก็มันก็โตไวมาก ตอนนี้แก่แล้ว แล้วรอบก่อนโอ๊ตได้ฟันแล้วก็ ขยายพันธุ์ไปแล้วรอบนึงแล้วมันแห้ง มันแลดูเหมือนจะตายแล้วโอ๊ตก็เลยมาไว้ตรงนี้ ปรากฏว่าตอนนี้แตกหน่อแตกกอเยอะเลยนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็เหมือนจะตาย โอ๊ตก็มาไว้ด้วยกัน แล้วทีนี้มันก็ มี นะครับ เกิดขึ้นใหม่นะครับ แตกหน่อใหม่ นะครับ อันนี้เหมือนจะตายแล้ว แต่มันก็ยังเขียวอยู่ ต้นนี้นะครับโอ๊ตชอบมากนะครับ มันจะคล้ายๆกับ ลักษณะเหมือนปะการังนะครับ อันนี้ก็อยากจะขยายพันธุ์เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็ชำ นะครับ ก็คือคลิปนี้โอ๊ตจะเป็น เหมือนกับว่าบอกเทคนิคนะครับ ส่วนตัว นะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสทำให้รอด นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปชมต้นที่โอ๊ตเคยเพาะชำนะครับ ก็ซึ่งก็อยู่หลังบ้านนี่เองนะครับ วันนี้แดดจัดมากนะครับ ก่อนจะออกไป นะครับทำคลิปนอกบ้านนะครับ อันนี้คือ โอ้โห ก็ โอก็ขยันนะครับ ที่แบบว่าชำนะครับ ตอนนี้อันนี้ทุกต้นติดราก หมดแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่กลางแดดกลางฝนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วบางทีสีมันก็จะซีดนะครับ ตามถ้ามันโดนแดดเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นชั้น นะครับ เป็นชั้นไม้ นะครับ ก็ ชั้นข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ซึ่งนะครับความน่ารักของมันจะอยู่สำหรับส่วนตัวของโอ๊ตนะครับ ความน่ารักของมันอยู่ตรงที่เวลา เราเหมือนกับว่าตัดในช่วงของ ปลายของมันนะครับ มันจะแตกออกมาเป็นหน่อ แบบนี้นะคะ ถ้าแตกแบบสามอันอย่างเงี้ยสวยนะครับ 2-3 อัน ส่วนมากมันจะแตกเป็นแบบว่าตาม ยอดของมันนี้นะครับ ถ้าเราไปปลูกกระถางสวยๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วบางทีมันก็สูงปรี๊ดขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับสุดยอดนะครับ ก็ เราไปขยายพันธุ์กันนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นฤดูฝนมันก็จะมีแบบ กิ่งใหม่ๆนะครับแตกออกมานะครับตรงนี้อีกนะครับเยอะเลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไป เที่ยวจังหวัดลำปางนะครับไป ร้านขายเซรามิกแล้วซื้อกระถางสวยๆมาใส่ นะครับ อันนี้โอก็จะตัดทุกอันเลยนะครับแล้วก็เผื่อมันจะแตกหน่ออะไรอีกนะครับ ก็ใช้กรรไกรตัด ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะแตกหน่ออีกไหมนะครับ โอ้ ร่อนจอนเลยนะครับเรียกได้ว่าเกรียนเลยทีเดียว ไม่เหลือเลยนะครับ ไม่เหลือกิ่งเลยก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวส่วนยางนี่เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปตามธรรมชาติของมันนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะได้มาประมาณนี้ นะครับแต่ว่าเราอยากให้มันมีแตกหน่อนะครับเราก็จะตัดเป็น ท่อนหนึ่งนะครับเป็น2ท่อน นี่นะครับโอก็จะตัดเป็น แบบว่าเพราะมันยาวนะครับก็ตัดเป็น2ท่อน นะครับอันไหนที่สั้น ก็ไม่ต้องตัดนะครับก็จะได้มาประมาณนี้ซึ่งจำนวนมันก็มากพอสมควรนะคะเพราะว่าโอ้เยอะเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ เผื่อนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะมีเน่าเสียบ้างนะครับเพราะว่าเทคนิคของโอ๊ตคือไม่รอให้ยางมันแห้งนะครับคือใจร้อนนะครับก็คือ ปักลงในทันทีเลยนะครับกับดินเพาะที่เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตการทำ นะครับการผสมดินเพาะ โอเคเรามา เตรียมดินกันเลยนะครับดินในสูตรของโอ๊ตก็จะมีทรายนะครับแล้วรอบนี้โอ๊ต ใช้เปลือกนะครับเปลือก ลำไยนะครับที่ จากที่โอ๊ตเอาไปใส่ในต้นมะนาวนะครับ ก็ เอามานะครับมาจาก เปลือกลำไยนะครับที่ เศษลำไยที่ทิ้งไว้นะครับก็เอามาผสมเลยนะครับ เพื่อมันจะมีสารอาหาร ดูดซับไปนะครับก็ดินทรายนะครับ ก็คลุกเคล้า กิ่งนี้เอาออกก่อนดีกว่า แล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปด้วยเลยนะครับ นะครับ ปุ๋ยซื้อมาถุงหนึ่ง40 บาทได้เยอะมาก นะครับ ก็ต้องใช้มันให้แบบ คุ้มค่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ ในที่นี้นะครับก็จะใส่ แก้วกาแฟนะครับที่ ทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเจาะรูนะครับ เพราะว่าโอพิสูจน์แล้วนะครับ ว่ากระบองเพชรมันสามารถ อยู่นะครับ มันชอบน้ำด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปชมนะครับ นี่นะครับ มันก็น้ำมันขังแบบนี้นะคะแล้วฝนตกแล้วก็น้ำมันก็ขัง มันก็ไม่ได้เน่าไม่ได้ตายนะครับ มันก็รอดอยู่นะครับ คือมันทนแดดและทนฝน และเวลามีน้ำขัง ก่อนจบคลิปนะครับก็จะสาธิต2แก้วนะครับ แล้วกันนะครับ ก็สำหรับกิ่งที่ เป็น กิ่งที่ ตัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าโอ๊ตต้องการให้มันงอกออกแตกด้านข้างด้วยนะครับ ด้านบน นะครับ แล้วก็ยอดแบบนี้นะครับ ใส่ดินลงไป แป๊บเดียวมืดฝนมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ เตรียมดินแล้วนะครับ ส่วนที่เป็น ปลายตัดออกนะครับ เราจะเอาใส่ใน ทรงนี้แล้วก็ปักไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สัก2อัน 3ก็ได้จะได้ ไม่ใช่ อันนี้ ส่วนนี้นะครับก็ อันต่ออันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ EP นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ สวัสดีนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับชอบการปลูกต้นไม้นะครับ ก็มาแชร์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับสำหรับ EP นี้ล่ำลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ